มื้อเย็นวันนี้ของเรานะครับ เป็นสเต็กเนื้อนะฮะ แล้วก็ผักต่างๆนะครับ แล้วก็ไวน์นะฮะ อันนี้เป็นเนื้อตลาดนะพิคันย่า ชิ้นสวยอยู่นะ แต่ไม่รู้นุ่มไหมนะ แล้วก็ฟักทอง บรอกโคลี่ พริกหวาน เขาบอกว่าเนี่ยตอนเย็นอ่ะผมไม่กินแป้งเลยนะ จะเป็นเนื้อประมาณ อันนี้ประมาณ 300 กรัมนะฮะ โปรตีนประมาณ 60 ล้านตีไปเนื้อ 100 กรัมต่อโปรตีน 20 นะฮะ เขาให้กินเนื้อแดงนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าสูตรพี่โดมปกรณ์ก็ใช้สูตรนี้นะ ลด 2 เดือน 22 กิโล คือไม่กินแป้งเลยนะ กินแต่เนื้อสัตว์ติดมันนะครับ เนื้อแดงฮะ นี่ มาเดี๋ยวเรามาลองกินกันเนื้อตลาด พิคันย่าตลาดนัดจะเป็นไง
เป็นไงเขียวมันไหม
เคี้ยวมันมาก
อันนี้โลละ260
โล260เหรอ
300 กรัมก็ประมาณ70กว่าบาท
70 กว่าบาท
70 บาท
นี่นะฮะ ถามว่ามันเหนียวแค่ไหน มันเรียกว่าสู้ฟันดีกว่า มีความเหนียวแต่ไม่ถึงกับเคี้ยวไม่ออก
รสชาติมันเข้มข้นนะเนื้อพิคันย่าเข้มข้นกว่าปกติ
ใช่รสชาติเข้มข้นมาก อันนี้คือไม่มีย่างแบบมีเดียมแบบเอาสุกเลย เพราะว่ามันเป็นเนื้อตลาดไง เฮ้ยแต่ตรงมันหอม ตรงมันหอมดูบรอกโคลี่หน่อยดีต่อกล้าม หอมเรื่องกับมันนั่น โอ้โห ได้ไหมก็แน่แหละ ถ้าอยากหุ่นดีอย่างนี้ก็ต้องกินอย่างนี้แล้วก็ติดตามด้วยว่ามื้อเย็นปกติ เรากินยังไง จะได้มีหุ่นแซ่บๆด้วยกัน ไป